เรายังคงอยู่กับผู้สื่อข่าวโต๊ะท้องถิ่นนะคะคุณธีรพงษ์โลหวัชระนะคะวันนี้จะมาคุยอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับเบรกนี้เป็นเรื่องของรถไฟที่ชนกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นรถเร็วขบวน 107 กรุงเทพเด่นชัยเนี่ยไปชนเข้ากับขบวน 69 กรุงเทพหนองคายนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้ส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายสิบคนแล้วก็ยังสาหัสอยู่อีก 4 คนด้วยกันนะคะทางคุณธีรพงษ์เนี่ยทราบว่าวันนั้นลงพื้นที่ช่วงเช้า
ค่ะ
ครับ
ของวันที่ 27 มีนาคมถูกต้องไหมคะบรรยากาศที่เราไปถึงสถานที่วันนั้นเราเห็นภาพตรงหน้าความเสียหายมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือตอนที่ไปถึงเนี่ย เรา ไม่เห็นของคันหลังที่มาชนนะฮะโดยเราไม่เห็น 107 แล้วแต่เราเห็นซากของ 107 อยู่
อืม
กองอยู่ข้างๆเลยครับสภาพยับเยินมากน่าจะเป็นหัวรถจักรแล้วก็มีขบวน
ยับเยิน
หลังหัวรถจักรคันหนึ่งที่เป็นที่บรรทุกของนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ยังอยู่ในรถอยู่เลยคันหนึ่งแล้วก็สภาพเละมาก
อืม
คือเหมือนกับมันตกรางแล้วมันก็พังไปเลยอะฮะ
อืม
ส่วนขบวน 69 เนี่ย โบกี้ท้ายสุดเนี่ยมันนอนอยู่นอกรางแล้วครับมันนอนออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันมีเหลืออยู่6โบกี้นะครับโบกี้สุดท้ายเนี่ยมันนอนออกมาแล้วก็ที่เหลือก็เปออกมาแต่โบกี้ที่3กับโบกี้ที่2เนี่ยมันยังอยู่ในราง
ค่ะ อืม
ครับ
ส่วนโบกี้แรกหน้าสุดเนี่ยหน้ามันหักครับตัวเพลาตรงกลางเนี่ยมันหักครึ่งขึ้นมาอย่างนี้
อืม
นั่นแสดงว่ากระแทกแรงมากเลย
อย่างเงี้ย ครับก็คือภาพที่เห็นตอนนั้นเนี่ยเราคิดในใจแล้วว่าโอ้โห
ค่ะ
หนักขนาดนี้มันจะมีคนตายไหมมัน
อืม
ค่ะ
น่าจะมีคนตายหรือเปล่าแต่ว่าจากการ
อืม
พอเก็บข้อมูลมาก็พบว่าบาดเจ็บอย่างเดียวนะครับก็เป็นโชคดีของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นที่ไปเนี่ยบรรยากาศของการเก็บกู้หรือว่าปฏิบัติการกู้ม้าเหล็กครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ทำงานยากลำบากมากน้อยแค่ไหนคะที่เราเห็นวันนั้น
ค่ะ
เท่าที่เราเห็นนะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรถเครนคันใหญ่คันหนึ่งของเจ้า
อืม
อ่า
หน้าที่หน่วยกู้ภัยม้าเหล็กบางซื่อนะครับเขาเข้าพื้นที่กันตอนเที่ยงคืนแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มทำงานกันจริงๆเนี่ยประมาณตี 3นะครับก็คือ ต้องบอกก่อนว่าไอ้จุดเนี่ยมันมีรางทั้งหมด3รางนะครับไปในทิศทางเดียวกัน3รางรางแรกนะฮะรางที่ติดคันนาเนี่ยคือรางที่รถไฟตก
อา
ค่ะ
อ๋อ
นะครับรางตรงกลางเนี่ยมันเป็นรางที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยม้าเหล็กเนี่ยใช้รถไฟแล้วก็รถเครนของเขาเนี่ยมาดึงเอารถตั้งขึ้นบนราง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็รางสุดท้ายเนี่ยเปิดให้วิ่งตามปกติ3 ราง
ค่ะ
นี่อย่างที่เห็นนี่คือรางริมทุ่งนา
ใช่
อา
อืม
ครับไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้คือตั้งขึ้นมาแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมจะออกแล้วพร้อมจะพาออกไปแล้ว
อ๋อ
นี่คือสภาพภายใน
อันนี้คือสภาพภายในครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นปฏิบัติการในการกู้ซากตั้งแต่กลางคืนเราก็ส่งทีมข่าวไปรายงาน
ค่ะ
ค่ะ
สดแล้วก็คุณธีรพงศ์ก็ไปรับช่วงต่อก็จะเห็นปฏิบัติ
ใช่ครับ
ค่ะ
การการกู้ในช่วงกลางวัน
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ทั้งเครื่องจักรแล้วก็ใช้ทั้งแรงคน
โอ้ทั้งคนทั้งเครื่องจักรเลยครับ
ค่ะแล้วทางรถไฟ ชี้แจงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังไหมคะว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ ท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรนะครับลงพื้นที่ในช่วงประมาณ
ครับ
10:30 น
ค่ะ
นะครับก็ชี้แจงครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดจากว่ารถขบวนหน้านะขบวน 69 กรุงเทพหนองคายเนี่ยนะครับ
อา
ค่ะ
เขาจอด เพราะว่าพบว่าระบบห้ามล้อมันมีปัญหาก็คือจอดซ่อม
อา อา
ค่ะ
ประมาณ 5 นาทีนะครับแล้ว
อ๋อ ครับ
ขบวน 107 กรุงเทพเด่นชัยเนี่ยก็พุ่งเข้ามาชนจากข้างหลัง
อืม
มีสัญญาณการแจ้งเตือนให้ขบวนรถ
อืม
อืม
คันอื่นๆเนี่ยรู้ไหม
มีการแจ้งไหมว่ามีรถจอดอยู่นะ
มีครับ เขาบอกว่าตัวแต่ละสถานีนะครับก็จะมีไฟแดงขึ้นว่าตอนนี้รถมันยังออกไม่ได้เพราะว่ามัน
ครับ
อา
ค่ะ
มีรถค้างอยู่ระหว่างสถานี
อ๋อ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ระหว่างสถานีเองเนี่ยก็จะมีสัญญาณเสาสัญญาณอีกหนึ่งต้นนะฮะระหว่างสถานีว่าขณะนี้รถมันยังจอดค้างอยู่เพราะฉะนั้นห้ามขับผ่านออกไป
อืม อืม
ซึ่งระยะทางระหว่างสถานีสองสถานีคือสถานีมาบพระจันทร์และก็สถานีพระแก้วเนี่ยก็ไม่ใช่ระยะทางน้อยๆเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็เป็น10 กิโลเหมือนกันนะครับรถ
เพราะฉะนั้นต้องรู้แล้วล่ะ
ต้องรู้ครับเขาบอกว่าทางท่านผู้ว่าเนี่ยให้ข้อมูลว่าระบบเนี่ยขึ้นทุกอย่างนะครับทางระบบขึ้นไฟแดงทุกจุด
คือทำงานปกติ
แต่ว่าเขาเชื่อว่าเป็นความประมาทหรือว่า
อา
ความบกพร่องความสะเพร่าของเจ้าหน้าที่
ความบกพร่อง ใช่ของเจ้าหน้าที่ที่ออกมาแต่ว่ายืนยันนะครับว่าไม่มีเรื่องแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่มีสาร
ค่ะ อืม
อืม
เสพติดนะครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้ปฏิบัติการในการกู้ซากรถไฟใช้เวลานานเบ็ดเสร็จนี้นานไหมคะกว่าจะเสร็จสิ้นค่ะ
ประมาณ 12 ชั่วโมงครับ
อืม
อืม
ที่นำรถขึ้นมาตั้งบนรางได้นะครับยังไม่
ค่ะ
ครับ
รวมการเอาหัวรถจักรมาลากรถทั้งหมดออกไป
อา
อืม
ซึ่งในตอนที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะ นานขนาดนี้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมีการซ่อมหมอนรางรถไฟด้วยเพราะว่าในรางที่ตกนะฮะรางที่เราเห็นเนี่ยนะฮะที่รถ
ค่ะ
ค่ะ
คล่อมอยู่เนี่ย
ครับ
หมอนรางรถไฟช่วงหนึ่งนี่พังยับเลยต
อืม
อืม้
องมีอีกทีมหนึ่งคอยซ่อมหมอนรางรถไฟคือทำพร้อมกัน
ครับ
เออ
นะครับทีมที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเป็นทีมกู้ภัยม้าเหล็กบางซื่อเนี่ย อันนี้คือหมอนรางรถไฟเ
อ๋อ
อ่า
ขาก็จะดันออกดันเข้าดันออกเนี่ยยาวมาก
ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนของเดิม
ฮะเกือบ 50 เมตร
ค่ะ
ออกทันทีเลย
ใช่ยาวมากครับ เปลี่ยนทันทีเพราะว่าจะได้ใช้ทันทีนะไอ้ที่เราเห็นเนี่ยไอ้คันนี้คือคันหลังสุดที่คว่ำออก
ครับ
โอ้สภาพ
มานอกรางเลย
อ๋อ
นี่
ค่ะ
นะครับสภาพนี้เลย
ครับ
ยับเยินเลยนะคะ
ตอนยกคันนี้ใช้เวลารวมๆกันก็เกือบ2 ชั่วโมงฮะ
ค่ะ
อา
กว่าจะทำให้มันขึ้นมาอยู่บนรางได้เพราะว่าล้อข้างหน้าก็หักนะครับต้องเอาแกนอันอื่นมาวาง
ค่ะ
อืม
ให้อยู่บนรางได้แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยคันนี้ก็ยังจอดอยู่ตรงนี้ตอนกลางคืนตอนประมาณ
ค่ะ
ทุ่มครึ่งนะฮะก็จะมีอีกทีมหนึ่งเป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์ของเจ้าหน้าที่รถไฟ
ค่ะ
มาย้ายออก
อุตรดิตถ์เนี่ยมาจัดการกับมันเพราะ
อืม
อืม
ว่าเขาบอกว่ามันไม่สามารถลากไปได้อันนี้ที่เราเห็นนี่คือรถมันเลื่อนออกไปแล้วนะฮะมันมี
อืม
ค่ะ
ครับ
รถจักรดึงจากข้างหน้าแล้วไอ้คันนั้นถูกทิ้งไว้ให้เอารถเครนมายกขึ้นแล้วก็ไป
อ่า ก็คือยกออกแล้วก็
อืม
ใช่
จำหน่ายออกไปเลย
ใช่ครับก็คือ
อืม
ครับ
แต่รถทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าต้องเอาไปส่งที่ศูนย์ซ่อมก่อนเพื่อเช็ค
ค่ะ
อ่า
สภาพว่าคันไหนใช้ได้บ้างคันไหน
ค่ะ
ครับ
เป็นอะไรได้ครับ
ค่ะ
ถามนิดนึงเห็นสภาพแบบเนี้ยผมนึกในใจนะ
ทีนี้
น่าจะมีคนบาดเจ็บสาหัส มากหรืออาจจะมีผู้เสียชีวิต
ตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ยอดรวมของผู้บาดเจ็บเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็อาการหนักกันไหม
ยอดรวมของผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะครับจาก ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพระนครศรีอยุธยานะฮะสรุปให้ว่าเหตุนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ครับ
52 คนครับ
ค่ะ
ค่ะ
บาดเจ็บเล็กน้อย 42 คนปานกลาง 6 คนแล้วก็สาหัสอีก 4 คนนะครับ ปานกลางกับเล็กน้อยเนี่ยกลับบ้านหมดแล้ว ทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสาหัส
ครับ
4 คนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่การรถไฟ 2 คนนะครับเป็นช่างแล้วก็เป็น
อืม
คนขับ เห็นว่าคนหนึ่งต้องตัดแขน
อืม
เพราะว่ากระดูกแตกจนไม่สามารถต่อได้
ซึ่งค่ารักษา
อืม
อืม
พยาบาลที่ทางการรถไฟออกให้ด้วยเปล่าคะ
ทางการรถไฟจะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดครับ
อืม
แล้วก็โดยที่การรถไฟนะครับบอกว่าการต่อจากนี้ก็คงต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนแหละ
อา
ค่ะ
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะว่าคนขับแล้วก็คนที่อยู่ข้างท้ายเนี่ยก็ต้องรู้เรื่องแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้ว ทั้งหมดเนี่ยแต่ทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำหลังจากที่เขาหายดี เพราะว่า คนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือพลขับนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ต้องรอจนกว่าเขาจะสามารถให้ข้อมูลได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เส้นทางรถไฟสายนี้ยังให้บริการตามปกติไหมคะ
ยังให้บริการตามปกติครับเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยการเก็บกู้สำเร็จแล้วนะครับรถไฟก็เปิดตอนแรกเนี่ยเปิดแค่เลนเดียวคือเลนขวาสุดนะครับต่อมาตอนนี้ก็เปิดเป็น2เลน
ค่ะ อืม
แล้วก็รอเช็คสภาพเลนที่ทำการเปลี่ยนหมอนอีกครั้ง
อืม
ก่อนจะเปิดให้วิ่งตามปกติครับ
การที่เรื่องของการทดสอบระบบราง ที่มีการเปลี่ยนไม้หมอนแล้วเขาจะมีวิธีการทดสอบยังไงบ้าง
คือจริงๆเขาบอกว่าการจัดการเรื่องรางที่มันเปลี่ยนไม้หมอนเนี่ยเขาต้องให้มีรถอัดหินมาวิ่งก่อนอีกหนึ่งครั้งเพื่ออัดให้
ครับ
อืม
หินมันแน่นแน่นแน่นแล้วก็คราวนี้ก็จะปล่อยวิ่งตามปกติ เพราะว่าเขาบอกว่ามันก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วที่จะต้องเปลี่ยนเพราะมันหักกระจายมากเลยฮะตอนเราไปถึงเนี่ยมันไม้หมอนบางอันเนี่ยคือ
อืม
เยินเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นปูนนะฮะหนัก200 กิโลครับมัน
ครับ
ค่ะ
หักไปเลยครับ
อืม
คือ
โอ้
อืม
เราเห็นเลยว่ามันหักมาคาอยู่บนรางก็มีครับ
อืม
ค่ะ
นะ
เอออุบัติเหตุครั้งนี้มันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะคะ
ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น คือใช่ครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของ
อืม ค่ะ
ความบกพร่อง
ค่ะ
เรื่องของความสับเพร่าของเจ้าหน้าที่ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับในการที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
มากหรือว่าน้อยท้ายที่สุดแล้วเรื่องของระบบบริหารการจัดการระบบขนส่งมวลชนของไทยคงจะต้องให้ความใส่ใจแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเพื่อลดความสูญเสียรวมไปถึงเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต้องบอกนะครับว่าระบบคมนาคมระบบรางถือว่าเป็นระบบหนึ่งที่มีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว
อืม
ค่ะ
และก็ไม่บ่อยครั้งนักที่จะเกิดอุบัติเหตุก็หวังว่าคุณวุฒิชาติจากเดิมที่เคยบริหารบขส.และประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการลดอุบัติเหตุที่เกี่ยวเนื่องกับบขส.จะไปรณรงค์แล้วก็ดำเนินมาตรการในการลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับระบบรางของไทยนะครับทั้งหมดนี้คือประเด็นที่เราพูดคุยกันในเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานทั้งหมดสวัสดีครับ
อา อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ